สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบปะกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ช่างเริ่มเตรียมแล้วนะครับ เมื่อคืน <coughs> ฝนตกแต่ว่าตกบ่แฮงนะครับ ตกพอส่ำหนึ่งก็เลยน้ำบ่ได้ขัง เกือบได้สูบน้ำเมื่อคืนนี้ ดีนะผมปักตะไคร้ทัน คือ <coughs> รอบก่อนนะครับ ยกบ้านสามหลังเฮาบ่ได้ไหว้บ่ได้บอกนะครับ แล้วก็ช่างเพิ่นก็คือสิบ่ได้ไหว้บ่ได้บอกนำนะครับ พี่น้อง ก่อนที่มีการยกการลงเสาลงหยังนะครับ บ่ได้มีการย้ายพระแม่ธรณีนะครับ รอบนี้ก็เลยมีเวลานะครับ ครอบครัวน้องได้อยู่บ้านนะครับ มีเวลาก็เลยได้ทำการย้ายแม่ธรณีนะครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนที่จะยกเสานะครับ
อยากใส่ก็ใส่ได้ เหรียญสลึงเหรียญหยังเอามาใส่ เหรียญบาท มันอยากใส่เอาก็ใส่ไป เอาเหรียญ เอาใบยอ ใบยอ ยอดยอมาใส่นั่นก็ได้
ได้ยอป่า
ใส่ปลาให้กิน
ต้นยอนี่ยอป่า
เอาใบงามๆลงไปใส่
นี่เอาใบยอป่าไปใส่ ต้นนี้เป็นไม้มงคลครับ ไม้ยอ
ยกยอนะครับ ความหมายของต้นยอก็คือ มีคนที่คอยยกคอยยอเฮาไว้นะครับ มีสิ่งดีๆ คอยยกคอยยอเฮาไว้นะครับ นี่ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของช่างนะครับ คือการนำฐานเสากับโครงเสานะครับ มาผูกติดกันก่อนที่จะนำมาลงเสานะครับ ตอนนี้กำลังหาศูนย์ครับ นี่คือขั้นตอนการย้าย
อันนี้เป็นเฮ็ดหยัง
ง่าย
พระแม่ธรณีนะครับ
ออกมาก่อนจะเฮ็ด
กบน้อย
ใส่
เห็นดิ
ใส่กบ
นั่นน่ะ
เขียดโม่ตัวนั้น
อันนี้ขุดเอาเสาลง
เขียดคุณโม่
เพิ่นจะเท
บ่แม่นพิธีแบบนั้นจะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบอกแม่นางธรณีหน่อย
เสา เทเสา เอาใบยอโยนลง
นี่ลง
ในหลุม ยกยอดิ
ครอบครัวมีแต่ความสุข
หลุมละใบสองใบมันครบ เอาเหรียญนำเอาเหรียญนำแม่ก็ได้อิงเอาเหรียญนำแม่นะ
นั่นน่ะ
โยนคน
ไหม
ละหลุมละหลุมให้มันครบ
กำลัง ว่า ใส่เหรียญลงหลุม
มีเหรียญ
เอาเหรียญ
ดูสักก่อน
ใส่ทุกหลุมก็ได้ใส่ไปเลย
ใส่ไปให้มันครบ
หลุมละเท่าใดก็ใส่
หลุม ยกยอ บ้างถือนะ โยนใบยอก่อน ยกยอ
ที่หรูหราเนาะค่ะ หรือว่า บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางบอกแม่นาง
มาติอิงข้ามมา
ว่าเป็นหยัง แม่นางความสวยเป็นออกมาขอเพื่อ
ยกยอ
เป็นปกปักรักษาให้เจ้า ตามประเพณี
ที่ฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝนกำลังตั้งท่าตกแล้วเมื่อคืนมาปักตะไคร่ท่าน
นี่ได้ปากตะไคร้ท่าน
<laughs> ปักตะไคร่ท่านฝนก็เลยหยุดก็สั้นแม่ได้สูบน้ำแล้วหมู่เจ้า โอ้ยข่อยปักตะไคร่เกือบบ่ทันเมื่อวานนี้
คนปักตะไคร้อะไรมันยังสิ
แหมบ่เห็นบ่มันหยุด
มันขาโต๊ะเสื้อเดียวให้มัน
<laughs> ว่าให้เพิ่นขึ้นโค้งแล้วก่อนจั่งค่อยตก
ใบยอยกยอครับ ไม้มงคลเนี่ยไม้ยอ
มีทั้งเงินและทองอยู่ในเหรียญเดียว
มีทั้งเงินและทองเหรียญ10 ใช่ไหม
ใช่ มีทั้งเงินและเหรียญทอง
ทั้งเงินและทองนะครับเหรียญ10จะเป็นเหรียญเงินและเหรียญทอง
ครบแล้วบ่ เพิ่นสิได้ ตั้งเสาเทคาน
ต่อไปก็ช่างนะครับลุยเต็มที่ครับช่าง
เตรียมตัวลุยงาน
เขาบ่ได้บอกต้นเขาบอกหลายคนแล้ว
เขาต้องหาศูนย์ก่อน ขนาดหมอลำยังลงศูนย์เนาะ ต้องหา center ก่อน
บ่ต้องวัดต้องนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้องสร้างเพิ่นเฮ็ดอีหยังมื้อนี้เนาะเพราะว่าเราต้อง <coughs> แข่งกับเวลานะครับ มื้ออื่นพายุเข้าครับ มื้ออื่นพายุเข้านะครับ พยากรณ์อากาศไว้แล้ว ก็พอดีคือพ่อว่าไอ้เพิ่นขุดหลุมไว้เพิ่นสิลงเสาก็เลยไปปักตะไคร้ให้มันเซาตก ตอนแรกว่ามันสิตก4 ทุ่มอย่างแฮงก็ปักอยู่ข้างหลังเนี่ยพอได้ปักปุ๊บมันก็ซาซาซาเซาเห็นบ่บ่ได้สูบน้ำเลย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ